สิงคโปร์ hub ของโลกการเงินที่สำคัญแห่งภูมิภาค ทุกๆ ปี ผู้คนทั่วโลกจะหลั่งไหลมาที่งาน Singapore FinTech Festival งานที่ขับเคลื่อน เชื่อมต่อ และเผยให้เห็นถึงนวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆ ในงานนี้ได้พูดคุยถึงหลายเรื่องสำคัญ ทั้ง AI และ Blockchain รวมทั้งเทคโนโลยีอีกมากมาย Techsauce รวมทั้งหน่วยงานด้านการเงินในประเทศไทย ก็ได้เดินทางมาร่วมงานนี้กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราก็ไม่พลาดในการร่วมพูดคุยกับหน่วยงานสำคัญ รวมถึงภาคเอกชน ถึงการขับเคลื่อนนวัตกรรมทางการเงินในไทยครับ
แบงก์ชาตินะโดยทั่วไปเราส่งเสริมเทคโนโลยีทางการเงินอยู่แล้วเนาะบล็อกเชนจะ AI จะอะไรต่อมีอะไรเนาะเราคิดว่าเทคโนโลยีมีบทบาทที่จะสามารถช่วยทำให้การบริการทางการเงินดีขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ end consumer ในที่สุด ในส่วนของบล็อกเชนเองเนี่ยจริงๆ เริ่มมาตั้งนานแล้วเนาะหลายปีมาแล้วที่เราทำ ELG LG on blockchain ที่จะช่วยทำให้ช่วยเรื่อง fraud ได้ด้วยการ double financing ได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของ blockchain ที่มาใช้เป็นหลังบ้านเรื่อง payment นะคะมี cross border payment ก็มีใช้อยู่หลายโครงการ เราจะเริ่มต้นการทดสอบเรื่องเหล่านี้ เนื่องจากเรายังไม่ค่อยคุ้นเนาะ ก็จะเริ่มด้วยการทำ sandbox แล้วก็เข้า sandbox ก็มีหลายโครงการที่เข้า sandbox แล้วก็ออกจาก sandbox ไปแล้วเนาะที่เป็น cross border payment ใช้ blockchain technology เป็นกลไก settlement หลังบ้านที่ช่วยทำให้การโอนเงินสามารถทำได้ 24/7 cross border เนาะแล้วก็เร็วก็ช่วยลด cost ได้ด้วย ปีนี้ล่าสุดเนี่ยค่ะแบงก์ชาติก็เพิ่งเปิด เราเรียกว่า Enhanced Regulatory Sandbox ซึ่ง use case แรกที่เราเชิญชวนนะคะ ให้ผู้เล่นในตลาดเนี่ยมาร่วมกันทดสอบก็คือเรื่อง programmable payment เพื่อที่จะใช้ programmability ของเทคโนโลยีเนี้ยดูว่าเราจะสามารถใช้ช่วย solve pain point อะไรที่เราเจออยู่ได้ เช่นพวก supply chain financing หรือเราเห็นโครงการที่เข้ามาก็มีเรื่อง tourist wallet ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เราจะเห็น use case ที่เป็นประโยชน์ แล้วเราก็จะได้ดูว่าเราช่วยส่งเสริมให้ ecosystem เนี่ยไปในทางนั้นได้ดีขึ้นนะคะ
สำนักงานกลตนะคะเราก็เน้นสนับสนุนให้ตลาดทุนเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนสู่เศรษฐกิจดิจิทัลนะคะในด้านของบริการเนี่ยเราก็สนับสนุนให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยนำเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาพัฒนาการให้บริการแล้วก็ในด้านของการทำงานก็ให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ลดต้นทุนด้วยเรามีโครงการ Sandbox นะคะซึ่งเป็นโครงการที่เปิดให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถที่จะทดสอบการให้บริการนะคะที่เป็นประโยชน์กับผู้ลงทุนแล้วก็เป็นประโยชน์กับตลาดทุนนะคะซึ่งเราเปิดทั้งหมดเลยทั้งด้านบริการด้านหลักทรัพย์สัญญาซื้อขายล่วงหน้าแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ
นวัตกรรมของเราเนี่ยมีหลายประเภทมากๆเลย ซึ่งอันนึงที่ภูมิใจที่ได้ทำก็คือเรื่องของพวกสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะหรือที่เราเรียกกันว่า Digital Asset ต่างๆ ซึ่ง เราทำเรียกว่าครบทั้ง Ecosystem เลยนะคะ ซึ่งเริ่มจากตัว Blockchain เราก็พัฒนาเทคโนโลยี Blockchain เราเรียกว่า Quarix Chain อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งเราก็เรียกว่า Orbix Trade บริการที่จะเป็นในเรื่องของการแนะนำกลยุทธ์การบริหารการลงทุนต่างๆ เราก็เรียกว่า Orbix Invest การรักษาสินทรัพย์ดิจิทัลไว้ก็เป็น Orbix Custodian สุดท้ายในเรื่องของการระดมทุนผ่าน ICO Portal ต่างๆ ก็ผ่าน Kubix ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันก็จะทำให้ลูกค้าเขามีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็มั่นใจว่าปลอดภัยจริงๆ Real Time แล้วก็ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงจนเกินไปค่ะ
ในงานครั้งนี้ทาง KBank ก็ได้ร่วมมือกับพันธมิตร มีการเปิดตัวนวัตกรรมทางการเงินที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนกันด้วยครับ
KBank แล้วก็บริษัทในเครือทุกๆ บริษัทเนี่ยพร้อมที่จะทำงานร่วมกับพันธมิตรในการที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่เขาเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พร้อมทำกับทุกพันธมิตรเลย อย่างงานในวันนี้ของที่ Singapore FinTech Festival เนี่ยเราก็มีพันธมิตรที่เราร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชนที่สิงคโปร์นี้ ในการที่ทำการชำระเงินข้ามพรมแดน เราเรียกว่า cross border payment product เราเรียกว่า Q Money นะคะเขาก็จะสามารถใช้ชำระเงินข้ามพรมแดนได้ไทยมาที่สิงคโปร์ซึ่งก็เช่นเดียวกัน real time สะดวกรวดเร็วปลอดภัยค่ะ
Cross border payment น่ะถ้าจริงๆแล้วมันเป็น pain point ของทั้งทั่วโลกนะมาตั้งนานว่ามีต้นทุนที่สูง ช้า ไม่มีความโปร่งใสไม่รู้ว่าจริงๆแล้วส่งเงินไปเท่านี้แล้วคนปลายทางจะได้รับเท่าไหร่เป็น pain point ที่เราต้องการแก้ไขมานาน
ธนาคารกสิกรไทยนะคะมีจุดหมายที่จะตอบโจทย์ทุกผู้ที่มีส่วนได้เสียนะคะให้ทุกคนได้รับ value ที่ยั่งยืนทั้งหมดด้วยกลยุทธ์3+1 ของเรา ซึ่ง 3+1 ก็คือเริ่มตั้งแต่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะให้สินเชื่อหรือให้เครดิตกับทั้งลูกค้าที่เป็นบุคคล แล้วก็ลูกค้าธุรกิจ ให้เขาได้นำเงินไปใช้แล้วก็เติบโตและทำธุรกิจต่อ หรือว่าเป็นเรื่องของการขยายธุรกิจของเราในเรื่องของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็คือรายได้ค่าธรรมเนียม อีกส่วนหนึ่งก็คือช่องทางการขายและบริการ ไม่ว่าจะเป็นที่สาขาที่ตู้ ATM หรือ Mobile Banking ช่องทางดิจิทัลต่างๆ ก็อยากจะให้บริการลูกค้าให้สะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด สุดท้ายเนี่ยก็คือบวกหนึ่งซึ่งก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ โลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ เราทำเรื่องเดิมๆเนี่ยก็จะอยู่ได้ระยะหนึ่ง แต่ว่าเราต้องมีสิ่งใหม่ๆ offer ให้กับสังคมและก็ลูกค้าอย่างต่อเนื่องค่ะ